คิดถึงคุณค่ะ
คิดถึงมากไหมครับ
มากมากเลย
คิดถึงมากๆเหมือนกันครับ
ไม่หยุดเลยทั้งวัน
กินข้าวหรือยังครับ
ยังไม่กิน
ไม่หิวเหรอครับ
หิวมาก
ไปกินผัดทงผัดไทยไหม
ได้เลยมาหลับไหม
กินผัด เดี๋ยวไปรับ
มาโมโหนะมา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 ไม่ <laughs> บอยกับโมนากินข้าวกันทำไมไลฟ์อืมดึกดึกจัง
หิว ไม่ไม่ไม่ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ตั้งแต่สามทุ่มแล้วสามสี่
สามทุ่มก็ไม่เคยอยากมาหาเหรอ
ก็มาเมื่อกี้ก็เห็นขึ้นกับคนอื่นอยู่
อ๋อเมื่อกี้พีเคอยู่ค่ะ
เรามา พี เค กันแล้วยังจะลงไลฟ์ไลฟ์แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
มาเกมหนึ่งพอ
ได้เลย
ไม่ได้ไปไหนเหรอ อยู่แต่ในห้อง
ใช่อยู่ที่ TikTok รอคุณบอยตลอดค่ะอืมจำได้ว่าเมื่อวันนี้คุณบอยไลฟ์แล้วก็ลงไลฟ์ก็ไม่เคยฉันมาเลย
อ๋อ ขอโทษค่ะ
ฉันก็มองเห็นแล้ว
ก็เห็นก็เห็นโมนาไลฟ์กับคนอื่นอยู่นะเมื่อวานเนี่ย
บอย ซี ซี ที วี เขาไม่เคย ซี ซี ที วี ฉันเลยเขาพูด
โมนาเป็น
ก่อน
โมนาเป็นคนจีนเนี่ยชอบดูซีรีส์จีนไหม
โมนาไม่ชอบดูซีรีส์ค่ะ
เอ้าไม่ไม่ดูซีรีส์จีนเหรอ ทำไมคนไทยชอบดูซีรีส์จีน เพราะว่าพระเอกซีรีส์จีนเหรอ
อืมโมนาได้ยินว่ามีคนเอ่อคนไทยชอบนักแสดงจริงหลายคน
ใช่ใช่ซีรีส์จีนพระเอกจีนมีแต่คนหล่อๆไง
อืมฉันรู้สึกคุณบอยโลกว่าค่ะโมนามาดูซีรีส์จริงโมนาดูคุณบอย
อืม
พอแล้ว
หรออืมไปกินข้าวกัน
อืม ได้เลย
ชวนกินข้าวอย่างเดียว
ตัวนี้ก็หิวมาก
ได้ได้แบบไปซ้อมตกซ้อมเต้นไหมทุกวันนี้
สมเต้นสมเต้นมาอะไร
เอาเต้นก็เห็นลงชอบลงคลิปเต้นไงก็
อ๋อ
เรียนต้องเรียนเต้น
โอ้ยโอ้ยส่งโมนาเด้งโมนาพูดเต้นขนาดนี้โมนาชอบเต้นขนาดนี้
เขาเรียกว่าอะไร
fishing fishing
ตกปลาตกปลาตกปลา
ใช่ค่ะคนหนึ่งสองชั้นเด้งฉันไม่เด้งเลยฉันจำได้ว่าเด้งขนาดนี้ใช่ค่ะเซ็กซี่มากหล่อมากพิเศษมาก
โมนาโดนของ
ตรงของคืออะไร
โดนของคืออ่าโดนใจ
โดนใจไม่รู้
โดนใจบอยเขาเรียกว่าโดนของก็คือหลงรักหัวปักหัวปั๊ม
สไมลี่อธิบายหน่อย
สไมลี่อธิบายด้วยพี่บอยบอกพี่โมนาเต้นท่าพี่ออยหึพี่ออยหน่อยอะไร
โอ้ยเมื่อวานนี้ส่งให้โมนาเด้งเหนื่อยไปวันนี้วันนี้ไลฟ์หกชั่วโมงนะ
ทุกคนครับส่งดอกกุหลาบให้หน่อยครับปิดเป้าให้หน่อยครับน่ารัก
เอามิวสิกไหมขอบคุณพอลเลอร์ขอบคุณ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 เกมสุดท้ายนะคะจะไปนงเลย
เก่งสุดท้ายจะไปนองเลย
ใช่ค่ะอืม thank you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 
ไลฟ์นานหรือยัง
อืม
ไลฟ์นานหรือยัง
หกชั่วโมงค่ะ
หกชั่วโมงโอ้เก่งมากเลยสุดยอดสุดยอด
ไหนจัง thank you ได้ตัวขอบคุณได้ตัวที่รักขอบคุณค่ะ
แต่งตัวที่สวยก็มานั่งไลฟ์ใช่ปะโมนาโมนา
ค่ะ
โมนาสูงเท่าไหร่
หนึ่งร้อยหกสิบสาม
เอาสูสีกันเลยนะเนี่ย
อืม
สูสีกัน
สูสีกันคืออะไร
ใกล้ๆกัน
กับคุณบอยเหรอ
ใช่ใช่
คุณบอยหนึ่งร้อยหกสิบสาม
ใช่ตัวเล็ก
ตัวอะไรชอบค่ะ
ไม่โมนาโมนาชอบผู้ชายตัวสูง
โมนาเปลี่ยนได้ค่ะโมนาเมื่อวันนี้ชอบตัวศูนย์ศูนย์เลยศูนย์ศูนย์ตั้งแต่วันนี้ชอบผู้ชายหนึ่งร้อยหกสิบสามซีเอ็มค่ะตั้งแต่วันนี้นะปล่อยคนอื่นเข้าใจหลายๆคนเข้าใจขอโทษนะตั้งแต่วันนี้ชอบตัวเล็กค่ะ
อืม
คล้ายคล้ายกัน Thank you thank you
เขาเรียกว่าอยู่เป็นทุกคนเขาปาก
ว้าวสองหนวด
ปากอยู่เป็น
สวยมาก
แล้วหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
สี่สิบเอ็ดกิโลค่ะ
ฮะสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบสี่สิบแปด
วางครึ่ง อาหารไทยอร่อยใช่ค่ะ
อ้วนตึงเหรอ อาหารไทยอร่อยกินเยอะก็เลยอ้วนตึง
อืม
อืม
คุณหนักเท่าไหร่นะคะ
วันนี้
ก็เท่ากันใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่หนักหนักห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ ว่าถ้าฉันกินกินเยอะนิดเดียวถ้าฉันกินเยอะนิดเดียวจะ
ใช่ เมื่อ
<laughs> ว่างเหมือนกันค่ะ
ไม่ไม่เมื่อก่อนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนหนักห้าสิบสองไงตอนนี้หนักห้าสิบสี่
Oh my god ขอโทษนะทุกคนตั้งแต่วันนี้ฉันจะผอมลงเลยจริงๆไม่อะไม่อะอ้วนเหมือนกันไม่อะหนักเหมือนกัน
ขึ้นขึ้นสองโล เอา ไม่ ไม่อยากอ้วนตึงเหรอ
อะไรอ่ะตึ้ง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  อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
ตึ้งตึ้ง จะจะไลฟ์จนถึงเมื่อไหร่
เดี๋ยวก็ลงแล้วเนี่ยว่าจะลงแล้วก็มาคุยก่อนได้รู้ว่าโมนาจะลงไงก็เลยรีบมาก่อน
ลงด้วยกันเลย
ใช่ต้องลง
ลงด้วยกันได้กินข้าวด้วยกันได้ไหมคะ
ใช่ลงแล้วก็ไปกินข้าวเลย
กินข้าวเสร็จแล้วก็โมน่าจะนงหมายถึงว่าก็นง
ด้วยกัน
ได้หมดเลย
ติดต่อแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ แล้วเจอกันใหม่นะคุณบอย
เจอกันใหม่ครับคิดถึงตลอดนะ
ฟังหวังฟังดีๆนะคะ
ฝันดีครับบ๊ายบายนะ
ได้ค่ะ เจอกันใหม่
เจอกันใหม่
ไม่มีจุ๊บจุ๊บหรอ
บ๊ายบาย
ว้า ว วันนี้พอแล้วค่ะ วันนี้อารมณ์ของโมนา สี่ร้อยเก้าสิบเก้าติดตามแล้ว เอฟ ซี เอาอีกคนติดตามห้าร้อยค่ะ ไอ้คนติดตามห้าร้อยติดตามว้าว happy thank you happy you're my five hundred five hundred follower today วันนี้ห้าร้อยค่ะพี่ลูคัสพี่ลูคัสรู้ทำไมหรือเปล่ารู้ไหมวันนี้โมนามาไลฟ์จะไม่มีแรงเลยเพราะฉะนั้นเจ็บของมากแล้วก็โมนามีแรงมากพี่ลูคัสรู้ทำไมหรือเปล่าคนรู้ไหมคนรู้ไหมพี่ลูคัสเพราะฉะนั้นเมื่อกี้โมนามาไลฟ์ประมาณก็สามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงเลยมีหนึ่งผู้ชายศูนย์ศูนย์ร้องเพลงดีมากๆสายเว่งแล้วก็จูช้างสองครั้งค่ะแล้วก็มันจะมีแรงแล้วจะบอกให้ตัวเองเข้าใจวันนี้ต้องทำให้ดีเลยพี่แค่ชนะไม่ชนะไม่เป็นไรจะทำให้ทุกอย่างให้ดีให้สนุก <laughs> จริงๆค่ะบายดงทุกคนเพลงสุดท้ายนะ Just the way you are โอเควันนี้ฟังเพลงที่พี่ลูคัสชอบโมนาก็ชอบด้วย Just the way you are for my family ไอซีวันนี้มีความสุขไหมคะวันนี้ใช้เวลากับโมนาหกชั่วโมงสามสิบนาทีเลยโมนาพูดหกชั่วโมงสามสิบนาทีไม่อยู่นะคะสามพันเปอร์เซ็นต์นะที่ใช้หมดเลยทุกคนมีความสุขไหมพูดให้เข้าใจหน่อยได้ไหมคะตุ๊กแกฮ่าฮ่าคนละหนึ่งต่อมาโมนาที่เราได้ไหมคะตรงไปน้องฮ่าฮ่าวันนี้ถ้าจะไม่มี L W S L W S สุดยอด baby L W S สามคะแนนเลยวันนี้สติ๊กเกอร์ไม่พี่เต้นตัว baby เต้นตัว ทุกคน เปิดชาเชอร์บัสให้ เอ็ม วี พี วันนี้ได้ด้วย แล้ว ดับเบิลยู เอส Chapter เอ็ม วี พี